สวัสดีครับทุกคนครับ ต๋อนนี้ติ๊กอยู่ตี้เอกะอโกรฟาร์มเนาะ เปิ้นมีงาน Fun Garden 2024 นะครับ งานนี้ก็จะเป๋นแบบงานดอกไม้โชว์ดอกอะหยังเต็มไปหมดเลยนะครับ อยู่ตี้แม่แตง มาตางเดียวกั๋นกับอันปางเป่าบีดเนาะ เปิ้นมีป้ายบอกนะครับ มาได้
งานนี้ก็จะมีถึงวันตี้ 4 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ครับ
ดอกนักขนาดเลยนะครับ แล้วก็งามๆ ตึงนั้นเลยสู มาแลงๆ คือแบบบรรยากาศดีขนาดเลยครับ ตะกี้มานี่เราแบบหอม อันนี้คือหอมขนาดเลยอะ ดอกอะหยังบ่ฮู้อยู่ตรงพวก หอมขนาดเลยเนี่ย ไอ้นี่คืองามแล้วก็มีกลิ่นหอมตวยทุกคน ดอกหยังบ่ฮู้ แล้วเปิ้นก็มีเป๋นแบบโรงเรือนตวยเน่อ โรงเรือนมีตังปู๊น นี่นะ เข้าไปผ่อในโรงเรือนก่อนสู ก็คือตี้นี่เฮาก็สามารถมาซื้อต้นกล้า มาซื้ออะหยังนี่ได้เนาะ เปิ้นขายตวย ตังนอกเปิ้นจัดสวนเป๋นตั๋วอย่างงามขนาดเลยครับ แล้วถ้าอยากจะได้ต้นกล้าอย่างนี้ก็มาซื้อในนี้ได้เนาะ ไอ้ตี้คือบ่เกยมาเลยนะครับ เปิ้นมีมาหลายปี๋แล้วเนาะ แต่บ่เกยมาสักเตื้อนะครับ อันนี้คือปี๋แรกตี้มา แล้วก็ต๋อนนี้มาคือ 6 โมงแลงแล้วนะครับ เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าสูเขาอยากจะมาถ่ายรูปงามๆ นะ มาช่วงตี้มันมีแสงแดดเนาะ นี่แดดมันหมดแล้ว แต่ก็ยังงามอยู่นะครับ บรรยากาศคือดีขนาดเลยนะครับ มาช่วงแลงๆ จะเอี้ย แต่คือแบบถ้ามาช่วงก่อนหน้านี้น่าจะงามเหลือนี้ก่อนเนาะ <laughs> อันนี้ก็คือแดดมันบ่มีละนะครับ แต่ก็บรรยากาศดีเนาะ อันนี้ก็คือเป๋นสวนดอกคำปูจู้นะครับ ดอกคำปูจู้หลายสี มีสีเหลือง สีส้มเนาะ ก็งามดีนะครับ ดาวเรืองเอกะนะครับ อันนี้ก็เอาดอกคำปูจู้ ดอกดาวเรืองคือมาแปรรูปเรียบร้อยเนาะ เอามาแปรรูปเรียบร้อยนะครับ งามดีนะครับ เป๋นพวงมาลัยต่างๆ เปิ้นน่าจะมีเวิร์กช็อปตวยนะครับ ในแต่ละวันเปิ้นก็จะมีเวิร์กช็อปตวยเนาะ นี่ อันนี้ก็เป๋นสลัด เป๋นผักสลัด เป๋นหยังต่างๆ เนาะ มีหลายอย่างนะครับ นอกจากดอกงามๆ แล้วก็มีแบบพืชผักพันธุ์ของกิ๋น มะขงมะเขืออะหยังเนี่ย มะเขือ โอ้ อันนี้กระเจี๊ยบเนาะ กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบแดงอะหยังนี่ ก็มี บ่เกยมา คือแบบของเปิ้นนักแต๊ๆ นะครับ ตี้นี่สามารถมาซื้อผลิตภัณฑ์ผลิตผลได้นะครับ มาซื้อเมล็ดพันธุ์ มาซื้อต้นกล้าได้เนาะ เปิ้นมีขาย งานอันนี้เปิ้นมีเถิงวันติ๊ดนี้เน่อ งานตี้เปิดฟาร์มหื้อผ่อเนี่ย ปกติเปิ้นถ้าจะบ่ได้เปิดหื้อผ่อตลอดเนาะ ปี๋ใดมีเตื้อนะครับ ปี๋นึ่งมีเตื้อนะครับ ก็เปิดหื้อผ่อ อันนี้เป๋น อันนี้มะน้อย อะหยังนี่ บ่ใจ้ มะระนะครับ มะระ มะระ อันนี้คือมะแตง นี่มะแตง มะแตงสู นี่นะครับ โอ้ มาช่วงแลงๆ ก็ดีเหมือนกั๋นนะ สัก 6 โมงเปิ้นยังบ่ปิดเตื้อนะครับ เปิ้นปิดกี่โมงบ่ฮู้เหมือนกั๋น แล้วเปิ้นบอกว่าถ้ามาตี้นี่นะ ของขึ้นจื้อก็คืออันฟักทอง บ่าฟักแก้วนะครับ เปิ้นบอกว่าลำขนาดเลยเนาะ เดี๋ยวต้องได้ซื้อติดไม้ติดมือปิ๊กบ้านนะครับ โอ้ อันนี้คือพริกปะเนาะ โอ้ ดก ดกขนาดเลย บ้านอ้ายติ๊กนี่คือต้นสูงท่วมหัวปู้นเนอะ มีเม็ดน้อยเดียวบ่ได้ <laughs> อันนี้เป๋นโซนผักเนาะ ผักกาด ผักสลัด ผักคะน้าต่างๆ นะครับ อันนี้ก็คือเปิ้นมีเจื๊อ มีหยังขายนะครับ มีเม็ดพันธุ์ มีอันผลิตผล มีต้นกล้าต่างๆ ขายเลยเนาะ ข้าวโพดหวาน เปิ้นก็แกะไว้เลย โอ้ นี่ ตะกี้เตียวไปแล้วเปิ้นบอกว่าอันเนี้ยมันคืออันข้าวโพดกิ๋นสดอี้หว่า แล้วเฮาก็บ่เกยกิ๋นสักเตื้อนะครับ ข้าวโพดกิ๋นสด อันเนี้ยนะ ขบกิ๋นอี้เลยกะ ขบกิ๋นอี้ได้เลย มันเป๋นข้าวโพด เปิ้นบอกว่าเป๋นข้าวโพดกิ๋นสดอี้หว่า เออ เป๋นจาใด บ่เกยสักเตื้อ ใผเกยกิ๋นพ่องข้าวโพดกิ๋นสด เกยก็เอาไปนึ่งไปต้มกิ๋นเนาะ นี่นะครับ ฟักทอง อันไหนครับ อันนี้กะ เจ้า ลูกละ 50
แม่น นี่คางคกบ้านเฮา เนื้อจะหวาน มีคางคกแล้วก็มีญี่ปุ่น
อ๋อ ญี่ปุ่น นั่นปูน ญี่ปุ่นนี่
อันนี้แฟง ฟักหอม อันนี้จะแนะนำทำสังขยา มันแน่น มันเหนียว และติดหวาน
อันนี้ทำสังขยา อันปู้นเหรอ เอาไปบวชอีก
อันปู้นไปบวช ไปแก๋งนึ่งกับน้ำพริกบ้านเฮา
ไปบวช ไปแก๋ง นี่เดี๋ยวต้องเอาไปสแกน
เจ้า
เกิ่งเปิ้นขายก่อ
แก่นน้อยก็มีนะ
แบบเดียวกั๋นแต่ว่า
เจ้า
มันน้อย
แม่น นี่ลูกเล็ก
เนื้อมันเหมือนกั๋นก่อ
เนื้อเหมือนกั๋น
เหมือนกั๋นเลย
เจ้า เหมือนกั๋นกับตั๋วนั่นเลย
อ๋อ นี่ขายเป๋นกิโล 60
เจ้า นี่ขายเป๋นกิโล
อยากจะซื้ออันบ่าฟักแก้วนะครับ ฟักทองตี้นี่ขึ้นจื้อนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะหนัก เดี๋ยวต้องออกไปเอารถตังนอกก่อน แล้วก็ขับเข้ามา มาเอาของในนี้เนาะ เพราะว่ามันมืด มันแลง มันมืดแล้วนะครับ คนบ่หลายแล้ว เฮาเอารถเข้ามาได้ แต่ว่าถ้าเป๋นช่วงเมื่อวันก๋างวันเนี่ย คนหลายๆ บ่แน่ใจ๋ว่าเปิ้นซื้อของแล้วเปิ้นจะได้เอาไป <laughs> เปิ้นซื้อของ ถ้าซื้อนักๆ เปิ้นจะได้เอาออกไปอะ มันหนักนะ
สำหรับใผตี้อยากจะมาแอ่วงานนี้นะครับ AGA Flower Show 2024 Fun Garden สวนแสนสนุกเองนะครับ ก็สามารถมาได้อยู่เน่อ เปิ้นมีเถิงวันตี้ 4 กุมภาพันธ์นะครับ 2567 ตี้เอกะแฮปปี้ฟาร์มนะครับ อยู่ตี้ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ งานนี้เข้าฟรีครับ